สวัสดีครับ ผมโอ๊ค NJ EV BIKE นะครับ วันนี้เราก็จะพามาชมนะครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบจดทะเบียนได้นะครับสองคันนี้มีทะเบียนนะครับ เป็นแบรนด์ของ AJ นะครับ ชื่อรุ่นว่า c-like นะครับ รุ่นนี้ก็คือสามารถจดทะเบียนได้ แล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ ราคาตัวรถนะครับ ราคาตอนนี้ 45,900 บาทนะครับ แล้วก็มีรายรองรับครบวงจรแล้วนะครับสองคันนี้ลูกค้าซื้อรถเดิมจากเราไป ลูกค้าก็เลยบอกว่ามีงบอยู่จำนวนนึงอยากให้เราแบบว่าตกแต่งให้เบ็ดเสร็จเลยก็คือ แบบว่าคือพร้อมขับเลยอะครับคือขอซื้อรถพร้อมตกแต่ง แล้วก็พร้อมส่งลูกค้าแบบเบ็ดเสร็จแล้วคือลูกค้าไปถึงใช้อย่างเดียวนะครับไม่ต้องทำอะไรเลย เรามาดูคันเหลืองกันก่อน คันเหลืองเนี่ยก็คือลูกค้าต้องการความเร็วที่อยู่ประมาณ 150 GPS เนาะก็คือหลักๆ อันนี้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อันนี้คือเจ้าของอยู่ต่างจังหวัด คือต้องการรถที่มีความเร็วเอาไว้ขับเล่นสนุกสนุกนะครับตามสไตล์วัยรุ่นต่างจังหวัดเบรกนะครับคันนี้ก็คือเลือกใช้เป็นตัว Brembo นะครับ Brembo ปักข้างนะครับหน้าหลังเลยนะครับจานเป็นของ Sunstar ส่วนล้อเนี่ยคันนี้เลือกใช้เป็นของ JCGK นะครับซึ่งเป็นล้อ CNC เนาะปั๊มบน 2 ฝั่งนะครับก็คือลูกค้าเลือกใช้เป็นของ Brembo นะครับแล้วก็ อุปกรณ์พวกกระโปรงกระปุกอะไร accessory เล็กๆน้อยๆนะครับที่ก็แต่งเติมเข้าไปสำหรับคันนี้นะครับจอไมล์ลูกค้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อให้แสดงความเร็วที่ตรงมากขึ้นนะครับคันนี้ที่พิเศษเลยก็คือว่าลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนมอเตอร์หลังนะครับของเดิมเนี่ยมันเป็นมอเตอร์ 2,000 วัตต์แต่คันนี้เปลี่ยนเป็น 3,000 วัตต์ WP นะครับซึ่งก็เป็นมอเตอร์ที่ค่อนข้างจะทำตอบโจทย์สายความเร็วเลย ตามด้วย arm หลังเปลี่ยนเป็นของ JCGK นะครับก็เป็นงาน CNC เหมือนกันก็คือ JCGK arm หลังด้วยโช้คใช้เป็นของ Öhlins นะครับอันนี้ก็คือ Öhlins ของ Monkey ก็มาติดตั้งกับคันนี้ได้เลยนะครับเบรกหลังอย่างที่ผมบอกครับคันนี้ก็คือเป็น Brembo ทั้งหน้าทั้งหลังเลยแล้วก็จานก็คือใช้เป็นของ Sunstar หน้าหลังเลยคันนี้นะครับกล่อง ECU นะครับลูกค้าเลือกใช้เป็นของ w o t o y นะครับ EM 150 นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อให้รองรับกับมอเตอร์ แล้วก็กล่องที่เราปรับแต่งขึ้นไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับส่วนคันนี้เจ้าของบอกว่าเน้นไปทางสวยงามก่อน โดยที่ใช้งบเนี่ยไม่เยอะเท่าคันโน้นนะครับเพราะว่าคันโน้นก็ต้องบอกตรงว่าใช้งบไปเกินแสนไปพอสมควรเลยแต่คันนี้คือคอนเซ็ปต์เจ้าของคือว่าต้องการรถที่แบบว่าขับสนุกไม่ได้เน้นเร็วมาก แล้วก็สามารถใช้งานในเมืองได้อย่างสบายๆเลยนะครับคันนี้ก็คือลูกค้าเลือกใช้เป็นสีขาวก่อนแล้วก็ไปทำลายสติกเกอร์เนี่ยนะครับทำลายสติกเกอร์ใหม่ก็คือตกแต่งให้รถมันดูน่าใช้ให้ดูแตกต่างจากคนอื่นคอนเซ็ปต์เจ้าของคือว่าอารมณ์เหมือนว่าเวลาไป meeting หรือไปอะไรที่เนี่ยครับก็คือ จอดแล้วก็ให้รถค่อนข้างดูเด่นหน่อยโดยที่แบบว่าไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะครับเรามาดูส่วนประกอบคร่าวๆก่อนคันนี้นะครับก็คือล้อ JCGK เหมือนกันขอบ12 นะครับส่วนปั๊มเนี่ยคาลิปเปอร์หน้านะครับเลือกใช้ 8.1 จาน Sunstar นะครับปั๊มบนตัวนี้นะครับเลือกใช้เป็น RCB นี่นะครับแล้วก็กระปุกน้ำมันเบรกอะไรพวกนี้ก็ตกแต่งจะคล้ายๆกันครับแต่ว่าคันนี้ก็คือเน้นเรียบขวาไม่ได้หวือหวาอะไรมากมาย ด้านหลังนะครับ arm ก็เปลี่ยนใหม่นะครับให้เป็นสีดำโทนเดียวกับตัวรถส่วนโช้ค2คันนี้จะเหมือนคือใช้ Öhlins ทั้งคู่นะครับปั๊มหลังตัวนี้ใช้เป็น RPM นะครับประกบด้วยจานอีกชุดหนึ่งนะครับนี่นะครับหัว fitting สายถักเป็นของ HYB โดยรวมแล้วคันนี้เนี่ยคือเปลี่ยนกล่อง ECU นะครับเป็น EM 100 แล้วก็แบตเตอรี่ก็คือเปลี่ยนเพื่อให้รองรับกับกล่อง แล้วก็รองรับความเร็วที่สูงขึ้นนะครับโดยที่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ขับสบายอยู่นะครับสำหรับ c-like คันนี้ โดยรวมอื่นๆนี่นะครับหลักๆไม่มีอะไรนะครับก็คืออย่างที่บอกครับสองคันนี้จะแต่งกันคล้ายๆกันแต่ว่าปลายทางเนี่ยสองคันจะแตกต่างคันนั้นคือเน้นไปทางสวยและเร็วส่วนคันนี้จะคือเน้นไปทางสวยแต่ว่าความเร็วคันนี้สูงสุดเนี่ยลูกค้า อยู่ประมาณ1มา100 GPS นะครับส่วนคันนี้ก็คือจะไปประมาณ 150 GPS ไปเลยโดยรวมก็คืออย่างที่ผมบอกครับคันนั้นอยู่ต่างจังหวัดฉะนั้นอาจจะต้องแบบทางโล่งๆต่างจังหวัดก็คืออยากให้มีการขับสนุกหน่อยแต่คันนี้คือหลักๆลูกค้าเน้นใช้ในเมืองนะครับเน้นใช้งานประจำวันก็เลยจะเลือกใช้ประมาณนี้ต้องบอกว่าที่เราเนี่ยเวลาลูกค้าจะทำรถนะครับคือเราต้องคุยกับลูกค้าก่อนว่าลูกค้าต้องการใช้รถเนี่ยประมาณไหนก่อนครับก็คือจะคุยกับลูกค้าเบื้องต้นว่าโอเคลูกค้าต้องการโจทย์รถประมาณไหนเราก็จะทำรถออกมาแบบนั้นนะครับแล้วก็สมมติว่ากำหนดงบมาสมมติลูกค้ากำหนดให้งบเราจำนวนหนึ่งเราก็จะคำนวณให้ลูกค้านะครับว่าถ้าเกิดลูกค้าวางงบไว้ขนาดนี้เราควรใส่อะไรลงไปในรถอย่างนี้ดีกว่าและที่เรานะครับส่วนมากเลยนะครับเท่าที่ทำไปเนี่ยคือจะเป็นรถแนวใช้งานมากกว่าคือเร็วใช้งานจริงได้ด้วยเอาง่ายๆคือใช้งานจริงก็หมายความว่าแบตเตอรี่ก็จะวิ่งได้ไกลโดยที่เราไม่เน้นไปที่ความแรงอย่างเดียวแน่นอนครับถ้าเกิดเราใช้แรงมากปัญหาคือว่าแบตก็จะหมดไวใช่ไหมครับแต่ลูกค้าเราส่วนมากเนี่ยก็คือ2คันนี้อย่างนี้ก็คือต้องการที่แบบว่าขับสนุกแล้วก็ใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน และระบบเรื่องความปลอดภัยก็คือว่าเลือกใช้ของที่มีคุณภาพกันหมดเลยอย่างที่บอกครับพอรถเร็วขึ้นเรื่องความปลอดภัยก็สำคัญนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าเอ้ยสองคันนี้ไม่มีกระจกข้างเหรอมีครับแต่ว่ากระจกข้างยังมาไม่ทันครับอุปกรณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับความปลอดภัยเนี่ยมีครบเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาเลยครับร้าน NJ EV BIKE นะครับร้านเราอยู่บางบัวทองนะครับจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าใครต้องการมาดูรถตัวจริงเนี่ยก็มาดูได้ที่ร้านเลยนะครับทางเรามีรถให้ลูกค้าดูตัวจริงก่อนแล้วก็มาสามารถทดลองขับได้เลยครับจะได้รู้ว่าเราเนี่ยต้องการรถที่ความเร็วขนาดไหนครับแล้วก็โจทย์ของเราเนี่ยใช้งานประมาณไหนฉะนั้นสามารถมาเลือกก่อนได้เลยคอนเซ็ปต์ง่ายๆครับที่ร้านเราก่อนที่คุณจะเสียเงินนะครับคุณต้องได้ลองก่อนครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนสวัสดีครับ